สวัสดีครับ True Vision Now นำคุณผู้ชมมารับชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกครับ วันนี้มาที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาเกมระหว่างเจ้าบ้านครับ นครราชสีมามาสด้าพบกับ True Bangkok United เกมคู่นี้มีคุณพสิทธิ์สุทธิกุลและผมชิตพลสำขำทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ เกมเริ่มครับ ฝั่งทีมเยือน True Bangkok วันนี้มาในชุดเยือนสีเทาเข้มนะครับ ข้างหน้าก็ติดแขนเอเวอร์ตันด้วย เอ้าบอลตามน้ำลูกนี้ โอ้โห ยิงเฉียวคานไปนิดเดียวครับมา เกมรับของทรูแบงคอกไปปล่อยตกนี่เข้าซ้ายของเดวิสัน
เกือบเหมือนกันครับทาง True Bangkok ครับจังหวะสวนกลับของนครราชสีมาครับ ออกบอลเร็วแล้วเกมรับของ True Bangkok ยัง
ขึ้นขวามาใหม่ครับทรูแบงคอกนิติพงศ์มีที่ว่างเยอะเลย ตัดเข้าในมาแล้ว ให้มาโอ้โหจราดี้แปรลูกนี้ยิงเบาเหลือเกินครับ ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับธนชัย
เลือกที่จะแปรจังหวะเดียวเลยครับเหมือนโดนไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ ยืนเรียกบอลหาตำแหน่งอะดีแล้วนะครับ แต่ว่าแปรบอลเบาไป โดนไม่ค่อยเต็มด้วยครับ
ปันโดงไปเสาสองลูกนี้โดนโขกสกัดมาก่อนล้นออกมาอีกทีบอลเล่สวนไปครับเอาเด็ดขาดไว้ก่อนครับสมเกียรติออกหลังไม่เป็นไรดีกว่าโดนสวน
จังหวะยิงโดนบีบแล้วก็ยิงโดนเฉือนๆด้วยนะครับ เนี่ยเตะมุมแล้วก็จริงๆได้เทคขึ้นโหม่งด้วยนะครับ
สมเกียรติโดนแซะด้านหลังลูกนี้มาล้นมายังมีทางด้านของอันเซลรองไม่ได้ครับแล้วก็กลายเป็นเปลี่ยนเกมรุกขึ้นมาได้เลยครับเอาครับมีพื้นที่ยาวๆสุภวิทย์ปาดเข้าในติดเอเวอร์ตันครับสอดมาถึงบอลก่อนเดวิสันยังไม่ขาดครับเดวิสัน เดวิสันคืนมาที่แถวสองจับแล้วยิงเน้นๆได้ฉลับแต่ไม่อันตรายครับเบาและเข้าซองทางปฏิวัติ
จังหวะยิงของณัฐวุฒิเจริญบุตร บอลก็ไม่ได้เปลี่ยนทางหนีทางปฏิวัติ
แล้วก็ครบในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกนะครับยังจืดๆอยู่ครับโอกาสลุ้นประตูไม่ชัดเจนด้วยกันทั้งสองทีมครับ หยอดไปริมเส้นอีกรอบหนึ่งถอยมาดักทันอันโตโนเอาแต่บอลสองตกลงมาเป็นของเชียวัฒน์ครับเชียวัฒน์เข้าขวายิงไกลดูครับลูกนี้บินปัดสวยมากครับธนชัยแล้วไม่ออกหลังด้วยครับโอ้โหยอดเยี่ยม
โอ้ยังยืนตำแหน่งได้ดีนะครับทางธนชัยหนูราชดูครับขวาครับเป็นทิติพันธ์ครับ อู้กดตรงกรอบด้วยนะครับ
เชียวัฒน์แทงทะลุช่องขึ้นมาครับพิรพัฒน์หักย้อนมาสวยแล้วปาเน้นๆโอ้โหติดเซฟครับวนเลขทีหนึ่งก็เซฟสองทีติดช็อตสามไม่มีแล้วครับได้สองทีโอ้ธนชัยยอดเยี่ยมครับ โอ้วันนี้นี่เซฟหนักๆจัดแจ้งไปแล้วสามผลนะครับ หมุนกลับมาใหม่ครับ ปกเกล้า เขาด้านในมาอีกทีหนึ่ง เอาครับควายไปลูกนี้เดี่ยวๆเน้นๆก็ติดเซฟของธนชัยหนูราชโอ้งานหนักขึ้นเรื่อยๆครับมาเดียวๆกับทางจุราดี้ครับ
ธนชัยมีสามเซฟทำชิ่งสวยแล้วนะครับแล้วก็จังหวะยิงโอ้โหเหมือนยิงไปตรงตัวครับ ลูกยิงของทาวาเซลจราดี
เปิดเตะมุมเข้ามาลูกนี้มงสกัดไว้ได้ครั้งหนึ่งครับ อีจองซอน บอลจังหวะสองโอ้โหเอเวอร์ตันโวยเลยครับ วนกลับมาให้ณัฐนันท์ สมเกียรติโอ้โหเบิ้ลคืนสั้นไปนิดนึงทรูแบงค็อกตัดกลับไปได้ครับปกเกล้าปกเกล้าฉีกออกมาข้างๆครับมามุเดต แทงขึ้นไปซิปโควิชลูกนี้ถึงบอลก่อนแล้วล็อกเข้าซ้าย ซิปโควิชขวายิงยัดเรียบร้อย หนึ่งศูนย์ ครับโอ้โหข้างหน้ามีปิดอยู่สองคนแต่ว่าโยกแล้วเอาจนได้ครับเป็นทีมเยือนทรูแบงค็อกออกนำก่อน หนึ่งศูนย์
อุจังหวะโยกหลบผู้เล่นของนครราชสีมานี่ นี่ครับถอยลงมาใน ตำแหน่งที่ไม่ล้ำหน้านะครับ อู้ดึงหลบแล้วดูครับกลับไปขวานี่ พยายามบล็อกครับไม่ทันครับสองคนล้มตัวแล้วพยายามขวางไม่ทันนะครับ มีอีจองซอนนะครับเนี่ยโดนล็อกจังหวะแรกก่อนแล้วกลับมาขวา อู้ช่องตรงนั้นพอดีเลยครับอีกคนนึงก็คือนิโคลัสอันเซลครับ
ก็คือ มันเป็นการซ้อนที่ทับลายเดียวกันเป๊ะๆเลยครับนี่เหมือนสองคนเหมือนคนเดียวนะ <laughs> ที่ ครับดูฟรีคิกของเจ้าถิ่นครับเปิดโด่งเข้ามาลูกนี้เอาบอลตกไปหมดเลย เป็นสุพรรณเกี่ยวเหนียวมาได้ก่อนยังมาเข้าทางฝั่งของณัฐนันท์ครับ ณัฐนันท์เคาะคืนแอนเซลเปิดโค้งเข้าไปลูกนี้โอ้โหชาร์จไม่ถึงครับหน้าหวาดเสียว มาอีจองซอนครับพรวดเข้าไปแล้วตะคริวขึ้นเลยครับ โอ้ได้แต่ตะคริวครับไม่ได้ประตู ดูเตะมุมของแบงค็อกโฉบเสาแรกแล้วก็เกือบไปเหมือนกันครับที่ยังดียังมีเดวิสันครับที่ลงมาช่วยตั้งรับจังหวะลูกเตะมุมแบบนี้ได้เยอะนะครับ
ทุกส่วนเลยครับเดวิสัน
ปล่อยบอลตกลูกนี้เข้าทางโมมุดเอดครับดวลกับวัชรินทร์ ชิงหนึ่งสองแล้วโอ้โหโดนเข้าชาร์จซิโคเวสผู้สินปล่อยเล่นต่อครับหักมาอีกทีหนึ่งได้แปรครับติดบล็อกจะไถไปยิงอีกทีข้ามคานโอ้มามุดเอดครับมาลุยไปได้เรื่อยๆครับ
นี่ครับโดนเข้าสกัดช้าแล้วจังหวะเปิดเข้ามา ซ้ายจังหวะแรกก็ติดทางด้านแอนเซลแล้วขวาอีกทีดูเหมือนจะไม่ค่อยถนัดนะครับขวา เนี่ยโดนบล็อกแล้วขวาอืม
อันโตนิโอเปิดบอลยาว ตันกันลูกนี้เก็บบอลลงได้แล้วยิงจากกลางสนามเลยถอยมา <laughs> ยืนห่างเส้นประตูครับปฏิวัติมาโดนท้าทายไปลูกนี้ น้ำหนักยังแรงไปนิดนึงครับเปลี่ยนแกนทะลุขึ้นมาไม่ถึงครับ โดนวัชรินทร์ดักไว้ได้แล้วก็จะได้โต้ขึ้นมาด้วย พิรพัฒน์คำแพงคอสไปเสาไกลลูกนี้ได้วันแรกสวนอย่างสวยครับอนุรักษ์สุดยอดครับประตูนี้ตีเสมอหนึ่งหนึ่งครับนาทีแปดสิบหก
อุจังหวะวางเท้าดีมากครับแล้วดูครับโอ้โหโจวิ่งไปไหนครับ
ยังมันแล้วครับ
ขวาเนี่ยเนี่ยค่อยๆวิ่งขึ้นมาครับ ทางอนุรักษ์ครับตัวสำรองแล้วโอ้โหแปรลูกนี้ครับ หมดสิทธิ์ครับทางปฏิวัติครับ โอ้โห
ธนินเนี่ยเป็นคนครอสให้
สองตัวสำรองครับธนินเปิดแล้วก็เป็นอนุรักษ์ดูครับ อู้ตั้งเท้าแปดทิศทางดีมากครับ
หกนาทีนะครับทดเวลา ยังมีโอกาสให้ลุ้นต่ออีกพักหนึ่งไปที่สุดเส้นลูกนี้วันชัยมาแล้ว โยกแล้วครอสมาได้มงกดลงพื้นมาเซฟข้ามคาไม่ได้อีกครับธนชัยยังไม่เสียจังหวะ
โอ้ถ้าวันนี้นี่มีหนึ่งคะแนนนี่บอลตกพื้นด้วยนะครับ อุ้ยนี่ถอยก็ไปทันครับอู้ไม่ปัดนี่เสียบใต้คานแน่ครับ ลูกเปิดของวันชัยแล้วก็จังหวะเทคขึ้นมง น้ำหนักดีด้วยครับ
ซิฟคเวสเปิดไปเสาสองมงไม่ถึงครับมาแรงไป สายสุดยังมีวันชัย แตะแล้วยังไม่โยนครับคืนก่อน มูเซนตักโด่งเข้ามาลูกนี้ได้มงเฉือนบางไปอีกครับโอ้โหเอเวอร์ตันเกือบไปเหมือนกัน
อู้ถ้าโดนเต็มๆมันมีโอกาสเป็นประตูในช่วงท้ายเลยครับ
อันโตนิโอเล่นบอลยาวอีกทีหนึ่ง ติดสุพรรณครับ แล้วก็เป็นว่าจบเกมครับโอ้โหแบ่งแต้มกันไปครับมาสนุกในช่วง ครึ่งหลังนี่เองครับเสมอกันด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง ครับ